ก็กราบสวัสดีนะครับพี่ๆนะ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับวันนี้ก็มี ตัวมาออกเบอร์นะครับลำนี้ นะครับมาให้พี่ๆนะๆได้เล่นกันเนาะ นะครับประจำวันที่1นะครับ เดือน เดือนกรกฎาเนาะเดือนหน้าวันที่1เนาะประจำวันที่1นะครับออกเบอร์นะครับตัวนี้เบอร์ละ80 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซฟข้างนะครับ เนาะจะเป็นไก่นกเซฟข้างครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นท้ายเป็นไม้พยุงเจ็ดสีนะครับรางดำ เนาะตัวนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็กำลังจะขัดลงสีพร้อมกับ ชุดด้านในนะครับ ก็คือเริ่มวันนี้เลยนะครับ วันที่22เนาะมิถุนายนนะครับก็ พี่ๆนาๆท่านไหนสนใจเบอร์ก็ทักมาหาผมได้เลยเบอร์80 บาทนะครับ ID ไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0986253806 นะครับเบอร์โทร ID ไลน์อันเดียวกันเลย นะครับอีกฝั่ง เนาะ อีกฝั่งก็จะไปเป็นแบบนี้นะครับเป็นไก่นก อุปกรณ์แถมให้พร้อมใช้งานนะครับไม่ใช่แค่นี้นะครับไม่ใช่แค่นี้นะไม่ใช่แค่นี้ก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมใช้งานปีก50 เซนนะครับตัวนี้ปีก50 เซนช่วงชักจะอยู่ที่75ราง140นะครับ รางยาวอยู่ที่1.40 เมตรนะครับ รางอยู่1.40 เมตรชัก75ปีก50นะครับ มีกระบอกสายพร้อมสาย PE ลูกดอก1ยาง1คู่นะครับแถมให้พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ นะครับผม นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่ถูกเบอร์ก็คือ จัดส่งให้นะครับตัวนี้ เนาะ ตัวนี้ออกเลยนะครับวันนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นขาประจำก็ที่ท่านไหนที่รอนะเห็นทักเห็นคอมเมนต์บอกอยู่ว่าอยาก ให้ออกเบอร์เนาะก็ออกเลยลำนี้เลยนะครับก็ทักมาได้เลยครับเบอร์ละ80 บาทเนาะ นะครับผม แล้วก็ตัวที่ลูกค้าสั่ง เนี่ยครับให้ดูใกล้ๆหน่อย ลายไม้ โอเคนี่ครับ เห็นไหมครับ เนื้อเขาจะออกม่วงๆครับ เนี่ยครับผมขัดเครื่องแล้วนะเนี่ยเอาเครื่องขัดแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขัดคนใช้มือขัดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เลี้ยวปลายนะครับ ด้านปลายนี่เล็กกระติดเดียวเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ด้านปลายดูนิ้วก้อยผมดีกว่า เห็นไหม ครับผมเลี้ยวปลายเท่านิ้วก้อยเนี่ยดูนะครับ นะปลายเลี้ยว นะครับเนี่ย ปลายเรียวๆเลยนะครับ นะครับเรียวด้านปลายไป นะถ้าพี่ๆนะท่านไหนสนใจก็ ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ลำนี้ สำหรับที่ลูกค้าสั่งพร้อมยิงเนาะ ก็กำลังขัด เครื่องนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมใส่ท้ายกระรางเดี๋ยวถ่ายรูปให้ทีละท่านนะผมเขียนชื่อไว้อยู่เนี่ยครับ ไอพี่อุมอิมก็ตัวนี้แล้วก็พี่ซันนี่ครับตามชื่อผมเขียนไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ไอ ส่งรูปให้นะครับเดี๋ยวผมขัดก่อนขัดเครื่องก่อน เดี๋ยวผมส่งรูปให้ทีละท่านทีละท่านทีละท่านนะครับเพราะว่าผมขัดละเอียดพรุ่งนี้ นะครับแล้วก็รอลงสีนะครับรอลงสี เนาะ ก็ผลงานก็ตามนี้ น่าจะประมาณวันพุธนะครับน่าจะได้เดินทางเดี๋ยวผมแจ้งให้ลูกค้าพรุ่งนี้อีกทีนึงนะครับ สำหรับที่ลูกค้าที่สั่งเนาะ ผมแจ้งลูกค้าอีกทีพรุ่งนี้นะครับผม ก็ ทีแรกว่าจะรอทำสีเสร็จก่อนแล้วค่อย รีวิวนะก็คือเดี๋ยวมันไม่ทันเพราะว่าวันนี้วันที่22แล้วเนาะ เดี๋ยวมันไม่ทัน ก็เลยเนี่ยครับ ถ้าทำเสร็จนี่สวยแน่นอนครับตัวนี้เป็นเซฟข้างซ้ายขวา เซฟข้างซ้ายขวานะครับไกนกตัวนี้พร้อมยิงพร้อมใช้งานนะครับทักมาได้เลยจองได้เลยครับ จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับพี่ๆนะนะครับจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ